อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมนาย LinkZAR มอนเพย์บอยนะฮะ สวัสดีพี่เพื่อนนะฮะทุกคนนะฮะที่อ่าอ่าเอาก่อนอื่นเลยฮะต้องบอกก่อนเลยว่าขอบคุณนะขอบคุณทุก Subscribe นะฮะร้อยสิบเก้าท่านคนนี้นะฮะอ่านี่เป็น Channel เก่านะฮะที่อ่าที่ได้มีทำการอัพคลิปอะไรไว้ก็มากมายเยอะแยะนะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะ Channel นี้นะฮะอ่า Channel LinkZAR Monkey นะฮะอ่าค่อนข้างจะมีปัญหาฮะทำให้โพสต์โพสต์คลิปได้ไม่ไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดอะไรยังไงนะฮะ และตอนนี้นะฮะก็นี่ฮะมาดูที่หน้านี้ครับ อ่า อันนี้เป็น channel ใหม่นะฮะ Monkey LinkZAR นะหน้าเพจก็จะเป็นหน้าเพจหน้าเพจเขาเรียกเพจหรือเปล่า หน้า channel สิ อ่านะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเป็นรูปอ่าเฮดเฮดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีคน subscribe เพิ่มมา ห้าสิบสาม คนนะ พวกอ่าพี่เพื่อนคนเก่านะฮะที่ติดตามผลงานก็อ่ามา subscribe นะฮะ subscribe กันได้นะฮะที่ channel ใหม่นี้นะครับผม อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็อัพคลิปอยู่นะฮะ โอเค นะครับผม ก็วิดีโอก็อัพไปหลายหลายหลายอันแล้วนะฮะ หลายคลิปแล้วก็นอกจากนี้นะฮะยังมีนี่ด้วยครับผม อ่า เป็นแฟนเพจนะฮะ ตอนนี้มีคนมาถูกใจ ร้อยเก้า คนแล้วนะฮะใน LinkZAR โปเกมอนเพย์บอยนะครัชอ่า ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารนะฮะ นู่นนี่นั่นนะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะ มีทั้ง fan art ของผม แล้วก็มีคลิปที่ อ่า ที่ที่ทำไว้นะฮะ เอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ อัปเดตได้นะฮะ ทางเพจ อ่า LinkZAR โปเกมอนเพย์บอยนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดเรื่อยๆนะฮะ โอเค ขอบคุณครับผม ฝาก subscribe นะฮะ อย่าลืมนะฮะ มา subscribe ได้นะฮะ อันใหม่นะฮะ channel ใหม่ ขอบคุณครับผม